Okay. Okay. Yeah.
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะ
ฝ่ายอุทยานการศึกษาสำนักการศึกษาต่อเนื่องมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่
ได้จัดโครงการอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรม
มีโอกาสได้ให้บุคลากรของ
การทำดอกบัวประดิษฐ์ด้วยดินไทยค่ะ
สำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครได้มีส่วนเป็นวิทยากรเผยแพร่ถ่ายทอดองค์ความรู้ภูมิปัญญาเกี่ยวกับการผลิต ดอกไม้นะคะก็คือดอกบัวด้วยดินไทย
เราจะมาฝึก ปั้นดินนะครับ ดอกบัวนะครับ น่าน่าจะเป็นผลงานที่สวยงามอีกในรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ที่ ผสม ด้วยดินครับ
ค่ะสำหรับการจัดอบรมในวันนี้นะคะ ท่านวิทยากรนะคะ คุณสุนิพาเสือเปรียวนะคะ ก็ได้บรรยายให้ความรู้นะคะ แก่ผู้เข้าอบรมในเรื่องของสาระความรู้เรื่องของดินไทย ดินญี่ปุ่นนะคะ
อา
อาชีพกับการทำดอกไม้ด้วยดินไทยนะคะ การเลือกซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่จะมาใช้ในการทำดอกไม้ประดิษฐ์ด้วยดินไทยค่ะ
เดี๋ยวลองคิดตับ
และในช่วงปฏิบัตินั้นนะคะ ท่านวิทยากรได้แนะนำให้ผู้เข้าอบรมได้ทำความรู้จักกับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะใช้ในการทำดอกบัวประดิษฐ์ด้วยดินไทยค่ะ
พร้อมกัน ต้องดึงด้วย ดึงกระชาก นี่ค่ะ ได้แล้ว
ในช่วงของการปฏิบัตินั้นนะคะผู้เข้าอบรมก็ได้เรียนรู้นะคะ
คนไม่ระวังเอามือลูดก็ได้แต่ว่าต้องระวัง
ในขั้นตอนของการทำดอกบัวประดิษฐ์ด้วยดินไทยนะคะ ในขั้นตอนต่างๆนะคะ ซึ่ง
ได้ได้
มี
แต่ว่า
ความละเอียดนะคะ ในในทุกๆขั้นตอนค่ะ
ที่เราต้องหุ้มเพราะว่าเดี๋ยวดินมันแข็ง
ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนของการปั้นฝักเกสรดอกบัวนะคะ การนำ ดินไทยมาทำกลีบดอกบัวค่ะ
กลีบบัว
การทำกลีบบัวนั้นนะคะก็มีหลากหลายขั้นตอนด้วยกันนะคะ
อันนี้การวางดู เรา
ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมกลีบดอกนะคะ
เอาขึ้นมา
การปั๊มลายกลีบดอกนะคะ แล้วก็ การกดเรซินนะคะ เอ่อ เพื่อที่จะให้เป็นลักษณะของกลีบดอกเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะมีขั้นตอนที่ละเอียดมากๆเลยค่ะ ค่ะ รวมไปถึงขั้นตอนของการทำ กลีบเลี้ยงดอกบัวนะคะ การทำใบบัว การทำก้านบัวนะคะ โห ล้วนแต่มีขั้นตอนที่ละเอียดนะคะ แล้วก็ค่อนข้างยุ่งยากพอสมควรนะคะ
แต่นี่ยังอ่อนอยู่
ค่ะแล้วก็ไม่ใช่มีเฉพาะการทำดอกบานเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามีการทำดอกบัวตูมด้วยค่ะ โอ้ ค่ะสำหรับดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ ก็เป็นฝีมือจากสมองและสองมือของคนไทยนะคะ ที่กลายเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ทางเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะ และกลายเป็นสินค้าที่ส่งออกนะคะ ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ประดิษฐ์จากวัสดุชนิดใดชนิดหนึ่งของคนไทยนะคะ ที่เป็นฝีมือที่สวยงามไม่แพ้ชาติใดๆในโลกเลยค่ะ
พิเศษยิ่งกว่าสิ่งไหน คือฉันได้มารักเธอ เธอจะเจอเรื่อง
สำหรับดอกบัวนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของคุณงามความดีนะคะ และถือได้ว่าเป็นดอกไม้ที่มีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาค่ะ
ที่ต้องท้อใจ
การประดิษฐ์ดอกบัวด้วยดินไทยนั้นนะคะ ปั้นด้วยความประณีตบรรจง สวยงาม สีสวยเสมือนจริงนะคะ งานปั้นมีความอ่อนช้อย งดงามนะคะ เก็บรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลายเส้น ลวดลายของดอกบัวนะคะ ก้านสมจริงนะคะ ก็เมื่อเป็นชิ้นงานที่สำเร็จแล้วนะคะ ก็เหมาะสำหรับที่จะนำไปจัดเป็นเจกันนะคะ ใช้ในการตั้งโต๊ะบูชาพระนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือใช้ในรูปแบบของการจัดเจกันเพื่อประดับตกแต่งบ้านได้อีกด้วยนะคะ
ฉันยังยืนอยู่ตรงนี้
อีกทั้งสามารถที่จะนำไปประกอบเป็นอาชีพได้อีกด้วยค่ะ
ที่ไม่เคยต้องการให้คนอื่น ให้ทุกวันคืน เท่าที่เธอพอใจ พิเศษยิ่งกว่าสิ่งไหน คือฉันได้มารักเธอ
ค่ะเมื่อทำดอกบัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งดอกบาน ดอกตูม แล้วก็ใบบัวนะคะ เราก็มาทำการเตรียมในเรื่องของขั้นตอนการนำดอกบัวนะคะ ไปจัดลงเจกันนะคะ เพื่อที่จะไปใช้ในการบูชาพระค่ะ
ก็ขอบคุณฝ่ายวิทยาการศึกษานะคะสำนักการศึกษาต่อเนื่องที่ได้จัดโครงการนี้ขึ้นมา มีประโยชน์มากๆ เพราะว่าสามารถทำได้โครงการนี้มีประโยชน์มาก
ค่ะ
เพราะว่ามันสามารถทำให้เราทำเป็นงานอดิเรกหรือว่าใครจะคิดไปในทำเป็นอาชีพก็ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าดอกไม้
ค่ะ
ฝากกดติดตามเพจของฝ่ายอุทยานการศึกษาด้วยค่ะ และในช่อง YouTube ด้วยนะคะ ติดตามในช่องของรายการสืบสานลายศิลป์ค่ะ มีสาระดีๆนะคะเกี่ยวกับ
ต้องการสีน้ำตาลถูกอ่ะ
ด้านศิลปวัฒนธรรม ให้ท่านผู้ชมได้รับชมค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจ ค่ะทำเองนะคะฝีมือนะคะ
ไม่ได้คาดหวังเลยนะคะว่าวันนี้จะมาเรียนแล้วผลงานจะแบบเชิงประจักษ์ขนาดนี้นะคะ คือหวั่นใจค่ะว่าเอ๊ะจะทำให้เจ้าของโครงการเขาหนักใจหรือเปล่านะคะแต่พอคุณครูสอนเข้าใจค่ะ แล้วก็เลยทำตามแล้วก็เลยทำได้นะคะ
เป็นไงบ้างคะ
หวังหวังว่าคงจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้เราอีกนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Okay.
ขอบคุณค่ะ